สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บลูกก่อน ก็จะมายิงหนังสติ๊กโดยการจับหนังสติ๊กแบบ สี่สิบห้า องศานะครับ คลิปนี้นะครับ ยางที่ใช้ยิงเป็นยางสเปคพิเศษใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ เป้าเป็นเป้ากระป๋องเบียร์นะครับผม ระยะที่ยิงก็คือ สิบ เมตรนะครับจำนวน สิบ ลูกนะครับ มาบอกกันนิดนึงนะครับ การจับหนังสติ๊กแบบ สี่สิบห้า องศาคืออะไร จับยังไงนะครับ โดยทั่วไปแล้ว คนที่เล่นหนังสติ๊กประเภทนี้เขาจะยิงแบบ เก้าสิบ องศา นี่คือการจับหนังสติ๊กแบบ เก้าสิบ องศา หนังสติ๊กจะขนานกับพื้นโลกนะครับ แต่ที่ผมมายิงในคลิปนี้จะเป็นการจับแบบ สี่สิบห้า องศา มันจะเอียงแบบนี้ ถ้าเบสิกหรือ เก้าสิบ องศาเนี่ย เราจะสามารถเล็งตรงนี้ได้ถูกไหม ตรงนี้จะคือศูนย์ ศูนย์ที่เราจะเล็งนะฮะ แต่ว่า สี่สิบห้า องศามันเล็งจุดนี้ไม่ได้แล้ว มันต้องมาเล็งระหว่างง่ามนะครับ เพราะฉะนั้นคือ มันทำให้เราท้าทาย ดีแล้วครับ จะได้ไม่เบื่อ เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวเบื่อไวนะฮะ ลูกแรกเนาะโดนนะครับผม ระยะ สิบ เมตรนะ ระยะ สิบ เมตร ขึ้นบนไปนิดนึงนะฮะ ไม่โดนนะ ไม่โดน สาม โดนนะฮะ สี่ โดนนะฮะห้า ไม่โดนนะ โอ้ <laughs> ไปไกลเลยฮะ หกนะ ที่ยิงไปตะกี้หก เดี๋ยวผมชี้ให้ดูว่าโดนตรงไหน ยิงยากนะ โอ้โห นี่ฮะ มันเกือบจะไปหลุดฉากไปแล้วนะ มันอยู่ตรงนี้นะตะกี้ โอ้โห หกลูกแล้วนะ ยิงไปหกลูกแล้วนะครับ ยิงยากดีนะฮะ ชอบมันท้าทายดีนะ โอ้โห ไปใหญ่เลย เจ็ดนะฮะ ออกขวานะฮะ ตกล่างเลยนะฮะ ลูกไม่ได้ย้อยนะ แต่เรายิงเล็งเนี่ยไม่โดนเองนะฮะ เล็งแบบ จับจุดเล็งยังไม่โดนนะ เจ็ดไปแล้วนะ แปด ไม่โดนนะครับ ต้องเล็งขึ้นมานิดนึง เก้าโดนนะฮะ ลูกสุดท้ายนะฮะ สิบโดนนะฮะ ชัดเจนเนาะ <laughs> ก็เกือบละ เกือบละ เกือบละ ดีกว่าคลิปก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ยิงโดนกี่ลูกไม่ไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้นะ สามลูกหรือสองลูกนี่แหละนะครับ คลิปนี้ยังดีนะ เออ ยังยิงได้มากกว่า ที่รู้ๆนะ ยิงได้มากกว่าคลิปที่แล้วนะฮะ ต้องคอยดูนะครับ ที่ผมหันหน้าหันหลังเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือต้องคอยดูรถนะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ถนนที่เขา ใช้ตลอดนะครับ นานๆเขาจะผ่าน แต่ว่าเราก็ต้องระวังเอาไว้ นะครับ ถ้ามีเสียงรถมาผมก็ต้องหันไปดูนะฮะ เผื่อเขาเลี้ยวมาเราจะได้เก็บฉากเป้าให้เขาเนาะ สิบลูกนะครับ ทำได้ตามที่ผมบอกกันแหละเนาะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมยิงได้เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ทุกลูกอยู่แล้ว นะครับ ถ้ายิงโดนเป้าทุกลูก ทุกสิบนัด เราจะเพิ่มไป เรื่อยๆ ระยะนะ พูดถึงระยะ เราจะเพิ่มระยะไปเรื่อยๆ ทีละห้าเมตร ทีละห้าเมตร อย่างเช่น ยกตัวอย่าง คลิปนี้ยิงโดน สมมตินะ ยก ยกตัวอย่างนะ คลิปนี้ยิงโดน เรายิงในระยะสิบเมตรไปใช่ไหม นะครับ คลิปหน้าเราก็ต้องเพิ่มไปเป็นสิบห้าเมตร ถ้าคลิปหน้าโดนอีก ก็ต้องเพิ่มไปเป็นยี่สิบเมตร ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ไปเรื่อยๆ เพิ่มทีละห้าเมตรนะครับ ประมาณนี้ เป็นการ ท้าทายตัวเอง ถ้าเรายิงในระยะเดิมอยู่ สมมติยิงโดนเข้าเป้า ทุกนัดละ ในระยะสิบเมตร แล้วคลิปต่อไปเรามายิงสิบเมตรอีก สิบเมตรอีก มันก็เท่านั้นนะฮะ มันแบบเดี๋ยวก็เบื่อ ผม ผมมองว่าใน ในความรู้สึกของผมนะ เดี๋ยวผมก็เบื่อ เพราะฉะนั้นคือหาอะไรให้มันท้าทายตัวเองดีกว่า เรา มาลองดูซิว่า เราเพิ่มระยะไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะยิงโดนไหมนะครับ นานเท่าไหร่ถึงจะยิงโดนทุกลูก นะครับ นี่แหละคือความสนุกความมันในการเล่น คือ ถ้าเราไปแข่งขันกับใครเนี่ย มันจะเป็นความเครียดมากกว่า มันจะไม่เริ่ม มัน มันจะไม่สนุกละ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณไปแข่งกับใครสักคนหนึ่งนะครับ แข่งยิงโดนเนี่ย ให้โดนทุกลูกในระยะ สิบเมตร ยี่สิบเมตร สามสิบเมตร อะไรก็แล้วแต่ที่จะ ที่จะแบบท้าทายกันนะนะ ถ้าคุณยิงไม่โดน แล้วอีกคนนึงยิงโดน คุณเครียดไหม คุณก็ต้องมาซ้อมมาต้องแบบเอาเอาชนะเขาให้ได้อะพูดง่ายๆเอาชนะมันจะไม่มีความสนุกสนานละ นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าใครจะมาท้าหรือว่าจะมาแบบมามาเขาเรียกว่าอะไรมาพูดว่าเอ้ยยิงไม่แม่นเลย ก็ไม่เป็นไรครับ หรือว่าใครจะมาท้าผมก็ไม่ท้าด้วยนะ ผมก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่า ผมเอาความสุข สส่วนตัวมากกว่านะไม่ไม่เอาไปไปแข่งใครดีกว่านะครับ ถ้าเราจะไปแข่งขันกับใครปุ๊บ ความสนุกที่เราจะมาเล่นเนี่ย มันจะไม่มีละนะครับ มันจะมีแต่ความแบบ ความเอาจริงเอาจัง ความความเครียด อะไรเงี้ย คือเราต้องเอาชนะเขาให้ได้ประมาณเนี้ย มันจะมีแวบหนึ่งอะไรครับ ถึงแม้ว่าเฮ้ยแบบเล่นเล่นขำๆท้ากันเล่นเล่นขำๆ แต่ในใจแล้วอ่ะคือคนเราเนี่ยมันชอบเอาชนะกันอยู่แล้วนะครับ ถูกไหมชอบเอาชนะกันอยู่แล้วนะครับผมคือปากบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเออดีดีดีอะไรเงี้ย แต่พอจริงๆแล้วในใจเราลึกๆอ่ะเราก็ คือเขาเรียกอยากเอาชนะเขาเนาะโอเคครับรถเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บฉากเป้าหลบเขาก่อนนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ